มาครับวันนี้ใครกำลังมองหารถกระบะปีใหม่ๆผ่อนถูกๆผมมีมานำเสนอนะครับวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มา4คันนะครับที่จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับรถนี้นะครับเป็น Toyota Hilux REVO นะครับปี 2022 นะครับ4คันนี้ครับเลขไมล์เนี่ยหลักหมื่นแค่นั้นเองนะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับว่าสภาพแต่ละคันเป็นยังไงกันบ้างนะครับคันแรกนะครับคันนี้นะคันนี้เลขไมล์ 71,000 โลนะครับผมนะสภาพด้านหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีรอยขูดขีดอะไรนะ แต่ก็คืออันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับก็มีรอยตำหนินะเราให้เห็นเลยนะครับผมเนี่ยมีรอยตำหนิอยู่นะยังไม่ได้เก็บงานเดี๋ยวเราเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผมใครสนใจนะเข้ามาได้เลยนะครับรถพวกนี้นะได้ล้อแม็กแล้วนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กโรงงานมาเลยนะครับขอบ16นะตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ16นะครับยางปี22นะครับใช้ได้ยาวๆนะกระจกมองข้างสีดำพร้อมไฟเลี้ยวนะครับมีมาให้แล้ว นะ มือเปิดสีดำนะครับตัวนี้เป็นตัว Entry นะครับนะอ่ะดูภายในก่อนนะครับภายในนะเลขไมล์นะครับดูเลขไมล์เลยนะครับคันนี้เลขไมล์ 71,000 โล นะครับ นะเลขไมล์แท้ๆเลยนะครับมีประวัติศูนย์ชัดเจนนะครับเช็คศูนย์ได้เลยนะครับ นะตัวรถเนี่ย น็อตเดิมนะครับไม่มีทำสีนะครับ นะได้ เบาะไฟฟ้าเอ้ยพูดผิดได้ประตูกระจกไฟฟ้านะครับนะแล้วก็มีจอมีมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้สามารถใช้ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับผมนะคันนี้นะอ่ะคันนี้ไม่ 70,000นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะครับ นะโอเคครับมาดูคันที่2ต่อเลยนะครับคันนี้นะครับโฉมเดียวกันนะโฉมเดียวกันปี22เหมือนกันนะครับกระจังหน้านะเหมือนกันเลยนะคันนี้เนี่ยสภาพดีกว่าคันเมื่อกี้อีกครับก็คือไม่มีรอยเลยนะคันนี้ไม่มีรอยเลยไม่ต้องทำสีนะครับผมนะคันนี้แทบไม่ต้องทำสีเลยนะมีล้อแม็กเหมือนกันกระจกมองข้างนะ สีดำมีไฟเลี้ยวเหมือนกันนะครับมือเปิดสีดำเหมือนกันนะกุญแจเหมือนกันนะครับผมดูภายในนะครับ ดูภายในก่อนนะว่าเป็นยังไงนะเลขไมล์คันนี้ จำไม่ได้ลองถ่ายเลขไมล์คันนี้เลขไมล์ 31,000นะครับ เลขไมล์ 31,000มีจอมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับ นะ มีจอมาให้แล้วเรียบร้อยสภาพภายในเนี่ยกริบมากเลยนะครับนะเพราะรถเนี่ยไมล์แค่ 31,000นะครับคันเมื่อกี้ ไมล์ 70,000คันนี้ไมล์ 30,000นะ เดี๋ยวผมพาไปดูคันต่อไปไมล์น้อยกว่านี้อีกนะครับไมล์น้อยกว่านี้อีกนะ เชิญเลยครับผม คันต่อมานะครับ คันที่3นี่คันที่3แล้วนะครับโฉมเดียวกันนะครับคันที่3เนี่ยคันนี้ก็สภาพดีเหมือนกันนะแต่คันนี้มีรอยนะคันนี้ต้องเก็บสีนะครับเดี๋ยวผมเก็บให้ใหม่หมดเลยนะคันนี้นะครับล้อแม็กเหมือนกันนะครับ กระจกมองข้างสีดำพร้อมไฟเลี้ยวเหมือนกันนะครับมือเปิดสีดำเหมือนกันนะ คันนี้นะครับดูภายใน นะ เลขไมล์เลยครับ ดูเลขไมล์เลยคันนี้เลขไมล์ 19,000 นะครับคันนี้เลขไมล์ 19,000 น้อยลงมาอีกนะครับผมเราไล่เรียงกันมาเลยนะคันแรกไมล์ 70,000 คันที่2ไมล์ 30,000 นะครับคันนี้ไมล์ 19,000 นะครับเพราะฉะนั้นสภาพนะครับดีแน่นอนครับเพราะว่ารถเป็นรถที่ใช้งานมาน้อยมากๆนะครับนะรถนี้นะครับเป็นรถ ที่เขาใช้ในบริษัทนะครับนะ ปกติเราจะเจอแต่รถบริษัทที่ไมล์เยอะๆนะครับแต่รถนี้ต้องบอกว่าเลขไมล์น้อยมากๆเลยครับเราได้รถที่สภาพดีมากๆนะครับผมและมีประวัติเข้าศูนย์ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูคันสุดท้ายนะครับคันสุดท้ายไมล์น้อยกว่าคันที่3อีกนะครับ คันนี้คันที่4นะครับคันที่4แล้วนะโฉมเดียวกันนะครับ ล้อแม็กเหมือนกันนะครับล้อแม็กเหมือนกันยางปี22กระจกมองข้างสีดำพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ กุญแจนะเป็นรีโมทแล้วนะครับคันนี้นะครับคันสุดท้าย นะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้านะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 17,000 โลนะครับคันนี้เลขไมล์ 17,000 กิโลนะครับ นะ ต้องบอกว่ารถล็อตนี้นะครับเลขไมล์น้อยมากๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับนะมาดูกันได้เลยนะครับผมที่สำคัญนะครับผ่อนประมาณไม่เกิน 7,000 นะครับรถปีใหม่ๆนะรถปีใหม่ๆผ่อนไม่เกิน 7,000 นะครับลูกค้าซื้อคนเดียวเงินเดือน 15,000 ซื้อคนเดียวได้นะครับเงินเดือน 15,000 ซื้อคนเดียวได้นะครับ ที่สำคัญนะครับก็คือรถพวกนี้สามารถเช็คศูนย์ได้นะครับเช็คศูนย์เช็คประวัตินะมีประวัติเข้าศูนย์ชัดเจนนะครับผมไม่ได้โมเมนะและรถทุกคันนะครับสภาพก็คือยังไม่ได้ทำสีนะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะครับติดต่อเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้นะ มาดูก่อนได้เพราะว่าเข้ามาดูปุ๊บอยากให้ผมทำสีตรงไหนให้นะเดี๋ยวผมเก็บงานให้หลังคานะ หลังคาถ้าเกิดอยากให้ถอดเดี๋ยวผมถอดให้ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ไปอย่างนี้เอาไปได้เลยนะครับผมนะตัวนี้นะครับรถทั้ง4คันนี้นะเดี๋ยวผมพูดอีกนิดนึง นะครับได้ล้อแม็กนะครับล้อแม็กจากโรงงานนะยางปี22นะครับได้จอนะครับมีจอมาเรียบร้อยนะครับผมนะแล้วก็มีตัวกล้องบันทึกหน้ารถนะอันนี้มาจากศูนย์โตโยต้าเลยนะทั้ง4คันมีกล้องบันทึกหน้ารถจากศูนย์โตโยต้ามาให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ผ่อนประมาณ 7,000 นะครับผมลูกค้าเงินเดือน 15,000 ซื้อคนเดียวได้นะครับได้รถปี 22 นะครับรถปี 2022 นะครับรถแค่2ปีนะเลขไมล์อย่างที่พาดูนะครับไมล์หมื่นกว่า30,000แล้วก็ 70,000 นะครับผมนะใครอยากได้รถสภาพดีๆอย่างนี้อย่าช้านะครับผมนะเพราะว่ามีแค่4คัน นะครับสำหรับรถนี้นะครับผมก็สนใจนะครับมาติดต่อมาได้เลยนะครับที่โอรถมือสองนะครับทุกช่องทางโซเชียลของเรานะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมอย่าลืมติดต่อมานะครับสวัสดีครับ